แดนวันนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของเจ้านี่นะครับไดโนเสาร์พ่นไฟมีปีก มีสามสีเลยนะครับสีเขียว สีส้มแล้วก็สีฟ้า อันนี้ตัวที่ประกอบเสร็จแล้ว โอ้ดูมีกลไกเฟืองด้วย นะ อย่างเท่ นี่ครับวิ่งมาเลยนี่เอาวิ่งพร้อมกัน3ตัวเลย มีปีก อันนี้สีส้ม นี่ก็สีเขียวโหมากันเป็นกังเลยนะครับ เอากับเจ้า ตัวนี้ โอ้ จริงๆมันใส่น้ำได้ด้วยนะแต่วันนี้เราไม่มีน้ำ เดี๋ยวเราวันหน้าเราจะไปเอาน้ำมาใส่ อย่างเท่เลยนะครับ แล้วตัวต่อไปนี่ก็คือเจ้าซีบรา คือเจ้าม้าลาย นี่เจ้าซีบ้ามีเสียงเพลงด้วยนะครับ มีดนตรีมีไฟที่ตา ดึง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  แล้วตัวต่อไปก็นี่ elephant โอ้ elephant มันวิ่งเร็วมาก นะ โอ้ดูมันซอยเท้าสิ แล้วเราก็จะมี ลูกๆของ elephant นะครับเนี่ย ลูกๆ แล้วมีลูกอีกตัวหนึ่งเป็นสีชมพู โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนบายบาย